สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคืนนี้ฟุตบอลอาจจะไม่เยอะครับเพราะเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงทีมชาติแล้วก็ฟีฟ่าเดย์ด้วยนะครับดังนั้นไปเริ่มที่เวลาตีสามตรงก่อนครับฟุตบอลเนชั่นแนลลีกของฝรั่งเศสนะครับบิเลฟรานเซ่อันดับสิบสองจะเปิดบ้านเจอกับเรสตาทีมจ่าฝูงนะครับบิเลฟรานเซ่เนี่ยยี่สิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้รูเอินมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับก็เรมี่โบเนนแฟนติดโทษแบนนะครับแกนหลักแม็กซิมบรองคริสดาซินวานะครับกองหน้าเป็นคอลี่เอมบูยี่หัวหอกชาวเซเนกัลครับเจอกับเรสตานำเป็นจ่าฝูงมีห้าสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอชาโตรัวมา ศูนย์ศูนย์ นะครับมีฮาซานเบนาลี่ชูกเอนดอยตัวเซเนกัลเล่นกับเคโมซิเซ่นะครับนัดแรกเลสตาเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเรสตาบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเหนือกว่าเยอะนะครับบิเลฟรานเซ่นี่แพ้มาสี่เกมติดยังชอบที่เลสตามากกว่าครับดูแล้วมีโอกาสสูงมากจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มคู่นี้เชียร์เรสตานะครับคู่ต่อมาตีสามสิบห้าครับไปดูลีกาสองของโปรตุเกส วิลล่าเวอร์เดนเซ่อันดับสิบเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเนนเซสทีมบวยนะครับเอาง่ายๆรองบวยกับบวยเจอกันครับวิลล่าเวอร์เดนเซ่เนี่ยสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ปอโตบีมา หนึ่งสอง นะครับแกนหลักก็อันเดโซอาเรสกอนซาโลเท็กเซียร่ากองหน้าเป็นชัวไคเซโดนะครับเจอกับบาเลเนนเซสเนี่ยสิบหกแต้มเกมล่าสุดแพ้คามาในกับไลซอสมา หนึ่งต่อสอง นะครับมีซาเวียเฟอร์นันเดสรูเบนปีน่ากองหน้ามักเซลซินวาครับนัดแรกเป็นวิลาเบอร์เดนเซ่บุกชนะมา สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้วิลาเบอร์เดนเซ่เป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆแย่กับแย่มาเจอกันแม่วิลาเบอร์เดนเซ่ก็แพ้มาห้าเกมติดส่วนบาเลนเนนเซ่ไม่ชนะใครมาสิบสองนัดติดต่อกันแต่ดูแล้วเนี่ยแม่ยังชอบคือด้วยความที่มันสูสีมากๆนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากๆเลยครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจบาเลนเนนเซสทีมเยือนนะครับจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งครึ่งไปดูฟุตบอลโรมาเนียครับเป็นโซนตกชั้นกรุ๊ปรอบอานัดแรกนะครับเปโตลุนอันดับสิบฤดูกาลปกติจะเปิดบ้านเจอกับใครอยู่ว่าอันดับสิบสามฤดูกาลปกตินะครับเปโตรุนเนี่ยเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเซฟซี่มา หนึ่งต่อสอง นะครับตัวหลักก็มีแชร์ตัวบราซิลทาคายุกิเซโตะตัวญี่ปุ่นแล้วก็มีจอร์จโกเซฟกองหน้าเป็นอัลบิลเบริชานะครับเจอกับคราโยว่าเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับ ยูนิเวอร์คลายโอวามา หนึ่งสอง นะครับตัวหลักๆก็ฮวนบัวซาตัวอาเจนยาซีนบาฮาซาตัวฝรั่งเศสนะครับกองหน้าเป็นออเรเลียนทิชูกองหน้าตัวเก่งเจอกันในฤดูกาลปกติเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเปโตรูเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆแม่ก็มาถึงรอบนี้แล้วเนี่ยก็ยังมองว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นฝั่งของเปโตรุนที่ดีกว่าครับเพราะว่าในบ้านมันตามสถิติอยู่แล้วบอกบ้านใครบ้านมันวัดใจเปโตรุนดีกว่านะครับมีโอกาสจะเบียดชนะได้ในคืนวันนี้ครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่เรสตา บาเลนเนนเซสแล้วก็เปโตรุนนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ